ชื่อสมพรเจ้าพิระค่ะ ตอนนี้อายุ 52 ปี พี่เข้าวงการนี้มา 15 ปี เมื่อก่อนนี้พี่ทำ Production House พี่จำได้ว่า ตอนนั้นก่อนน้ำท่วม 6 เดือนแรกพี่ขาดทุนยับเลย เพราะว่าพี่ไม่มีความรู้เรื่องร้านอาหารเลย พี่ตั้งหลัก พัฒนาร้าน เฮ้ยน้ำเริ่มลดแล้ว เราเปิดขายเลยดีกว่า เพราะว่าไม่ค่อยมีร้านเปิด พี่ก็เริ่มสะสมลูกค้าประจำมาเรื่อยๆ จนมาวันเนี้ยพี่มีทั้งหมด 8 สาขา 3 เสาหลักเลยนะที่ใช้ก็คือเสาแรกก็คือคุ้ม กำไรบางๆ แต่ลูกค้ารู้สึกคุ้ม มาแล้วอยากมาอีก เราใช้วัตถุดิบดีพรีเมียมแต่ขายไม่แพง หลักๆที่ใช้ของ CP คือมาตรฐานเขาสูงสะอาดปลอดภัย พี่เคยไปที่โรงงานของ CP โอ้โฮ วางใจได้เลยว่ามันสะอาดมาก เรารู้สึกดีใจที่เฮ้ยเราเอาของดีไว้ให้ลูกค้าทานอะภูมิใจในการนำเสนอว่าเฮ้ย ฉันขายของดีนะเสาหลักที่ 3 ของพี่เนี่ยครบทุกรสที่เดียวที่เตี๋ยวกะตำความหลากหลาย ทั้งหมด 140 เมนู คือเขาพร้อมทุกอย่าง Supply Chain พี่ไม่ต้องมาสต็อกสินค้าเยอะ ส่งตรงถึงหน้าสาขาเลย พี่สะดวกมากทำให้พี่ ลดต้นทุนเรื่องเวลาทำให้พี่เอาเวลาไปคิดเรื่องการตลาด ทำเอาเวลาไปบริหารจัดการเรื่องอื่น เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พี่ยั่งยืนจนถึงทุกวันนี้ Chicken Rib เนื้อส่วนสันหลังที่หุ้มกระดูกบางๆ คือแบบ เนื้อเยอะกินง่าย อร่อย ขาหมูเยอรมันคุโรบุตะ กรอบนอกนุ่มนุ่มใน อร่อยมาก กะเพราเจ้าสัวคุโรบุตะ ขายดีมาก คุณจะ shortcut หรือว่า quick win ว่าเฮ้ยถ้าคุณมี partner ที่ดีอะ คุณจะ รอดและก็ยั่งยืนได้ สำหรับพี่นะ มันเกินคาดจริงๆ ค่ารายได้ต่อปีพี่ก็เฉียดหลักร้อย ถึงแม้ว่าตัวเลขมันจะดูสวยงามแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็มันต้องต่อสู้กับอุปสรรคอีกมากมาย สู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อย แล้วจะมีวันนี้แบบพี่ค่ะ
เตี๋ยวกะตำ by Pond ยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ